ยังคงมีทนายออีกหนอท่าน ความรู้นั้นท่วมท้นอย่างล้นหลาม ทั้งสุขุมลุ่มลึกนัก อยากทาบทาม ให้ว่าความร่วมทีมงานท่านไหมคุณ ประสบการณ์ที่ผ่านมาอย่างช้านาน ที่ท่านนั้นสะสมไว้ให้เกื้อหนุน คอยช่วยเหลือเผื่อแผ่ใจให้การุณ ท่านกักตุนคุณความดีนี้มากมาย มีเหตุผลกลไกใช้ต่อสู้ สังคมรู้ถ้วนทั่วกันท่านรู้ไหม ยืนหยัดในความยุติธรรมประจำใจ น่าเลื่อมใสเคารพรักและศรัทธา ท่านวิเคราะห์เรื่องราวได้สนใจนัก อาศัยหลักรักความจริงยิ่งหนักหนา หัวใจท่านดวงนี้มีราคา ควรรักษาเอาไว้ให้เกลี้ยงเกลา อย่าดึงท่านนั้นตกต่ำมาทำให้เรื่องร้ายๆหมายกลับดำทำให้ขาว อาชีพท่านนั้นสวมครุยลุยบรรเทา ช่วยเหลือเขาผู้บริสุทธิ์หลุดมลทิน คนที่ใจแปดเปื้อนเปรอะเลอะเทอะนัก ก็จมปลักในโคลนตมสมถวิล จะใช้น้ำกี่ถังล้างมลทิน ก็ไม่สิ้นกลิ่นเหม็นเน่าคาวฝังใจ ท่านพูดเหมือนชี้ทางไปให้กระรอก หาทางออกบอกให้รู้สู้ทางไหน แต่เพราะความชื่นชมท่านจึงหวั่นใจ เกรงว่าท่านนั้นจะไปช่วยไขทาง คนดีๆมีชื่อเสียงเคียงอาชีพ กว่าจะหยิบความศรัทธามาฝากฝัง ใช้เวลายืนอยู่คู่บัลลังก์ เป็นความหวังกำลังใจให้ผู้คน ท่านเป็นเช่นผ้าขาวใสไร้มลทิน อย่าเสียสิ้นซึ่งศรัทธาแม้คราหน อย่าเอารอยมลทินไปเปื้อนใจตน ช่วยเหลือคนทำผิดให้ไร้ราคิน ท่านก็น่าจะเป็นอีก หนึ่งความหวัง ของจำเลยทั้งสองนะคะ แต่ไม่ว่าจะยังไง ก็ขอให้ท่าน เป็นที่พึ่งของผู้บริสุทธิ์ ช่วยให้พวกเขาได้หลุดพ้นจากมลทินในสิ่งที่พวกเขาไม่ได้กระทำไม่อยากให้ท่านเอาชื่อเสียงความดีของท่านมาแปดเปื้อนรอยมลทินกลิ่นคาวทำให้ผ้าขาวสะอาดอย่างท่านนั้นต้องหมองหม่นมีมลทินไปด้วยนะคะ
ลุงพลทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก เพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆทนายความก็มีเยอะ อย่างมองรูปคดีก่อนเอามันยากถึงขนาดทนายเขาจะไม่อยากเข้าไปทำคดีเชียวเหรอ คดีนี้นะถ้ามองกันตามรูปคดีแล้วนะครับ คดีแม้นข้อหาจะหนักนะฮะถูกฟ้องในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา นะครับ แล้วก็มีซ่อนเร้นอำพรางศพพรากผู้เยาว์นะส่วนป้าแตนก็มีข้อหาร่วมกันซ่อนเร้นอำพราง ตรงนี้ถ้ามองถึงรูปพยานนะครับเราก็ต้องมาดูว่าแม้นโจทก์จะมีพยานถึง63ปากจำเลย32ปาก แต่การต่อสู้ก็ต้องมาดูนะว่าพยานรู้เห็นจริงไหม ซึ่งในเรื่องของหลักฐานนะฮะ ในศพก็ดีนะฮะก็ถือว่าไม่มี DNA ลุงพลไปปรากฏอยู่ที่ศพ นะครับมองดูดีๆนะไม่มี DNA เลยแต่ขณะเดียวกันแม้จะมีเส้นผมหรืออวัยวะของคนตายมาตกอยู่ที่รถของลุงพล ก็อาจจะเกิดจากปัจจัยอื่นได้เหยียบขึ้นมาไหมปลิวมาไหมหรืออะไรยังไงเพราะหลังเกิดเหตุเนี่ยมีการไปตรวจรถนานมาก นะครับในช่วงนั้นก็มีการเข้าไปวุ่นวายในที่พบศพกันเยอะแยะไม่รู้เส้นผมหรือวัตถุพยานมันจะมาอยู่ที่ฝ่ายนี้ได้ยังไงมันยังเกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์ และขณะเดียวกันพยานโจทก์สืบถึง63ปากไม่มีประจักษ์พยาน จะสืบอะไรเยอะขนาดนั้นถ้าพยานเขาแน่นจริง ตรงนี้ยังถือว่าลุงพลมีข้อต่อสู้นะฮะไม่ได้เสียเปรียบซะทีเดียวทนายที่จะเข้าไปก็สามารถเอาชนะได้อยู่ และนอกจากข้อหาแม้นจะโทษหนัก ฆ่าคนตายโดยเจตนาประหาร แต่ผมมองคดีนี้ว่าไม่ได้เจตนาชั่วร้ายนะฮะศาลท่านคงจะเมตตาถึงผิดพลาดก็อาจจะแค่จำคุกหรือสูงถึงตลอดชีวิตแต่โทษประหารผมมองดูว่ายังไม่น่าถึงกับจะชั่วร้ายประหารกันก็ยังมีโอกาสที่จะต่อสู้ได้ ตรงนี้รูปคดีไม่ใช่ปัญหาสำหรับทนายนะฮะทนายเราทุกคนที่ศึกษามาสามารถต่อสู้ได้ แต่ที่เป็นปัญหาก็คือลุงพลต้องการทนายที่มีชื่อเสียง ทนายที่เก่ง จริงๆทนายเรานะฮะที่เก่งก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีชื่อเสียงนะเป็นคนที่เขารักสันโดษชอบอยู่เงียบๆนะไม่สุงสิงกับใครนั่นคือนิสัยทนาย ทนายในไทยมีทั้งหมด 80,000 กว่าคนนะฮะที่จดทะเบียนไว้ส่วนมากจะรักสันโดษไม่อยากยุ่งไม่อยากเกี่ยว ส่วนทนายที่เขามีกระแสนะฮะตรงนี้ต้องยอมรับว่าเขามีกลุ่ม FC ซึ่งในกลุ่มนี้มีทั้งคนรักมีทั้งคนห่วงถูกวิพากษ์วิจารณ์การที่เขาจะก้าวเข้าไปทำงานให้ใครนั่นคือเขาจะต้องเสี่ยงต่อการถูกวิพากษ์วิจารณ์ในกลุ่มของเขา และในขณะเดียวกันกดดันนะ กระแสที่เขาสร้างมาดีๆอาจจะต้องเทลงมาเพราะเรื่องอื่น ซึ่งอาจจะมองดูว่ามันกดดันเขา ตรงนี้มันง่ายต่อการที่ลุงพลจะถูกปฏิเสธในการที่จะให้ทนายดังมาว่าความ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ทราบว่าคิดกันยังไงนะฮะก็คือไปตามหาทนายดังๆเพื่อที่จะมาว่าความก็ธรรมดานะฮะทนายเก่งของที่เก่งของที่ดีย่อมได้มายากเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าเกิดว่าลุงพลยังไปตามหาทนายนะฮะซึ่งระดับปรมาจารย์อีกเยอะที่เขารักสันโดษที่เขาเงียบแต่เขาเก่งจริงเขาไม่พูดนั่นคือนิสัยจริงๆของทนายความนะครับส่วนถ้าถามว่าทนายอานนท์เนี่ยได้รับการติดต่อไหมมีการทาบทามมาไหม ตรงนี้ผม ไม่ขอตอบดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็คงจะดูกันไปนานๆ